ขณะที่อำเภอสองจังหวัดแพร่เป็นหนึ่งในอำเภอที่ตรวจยังไม่พบผู้ป่วยโรคโควิด -19 ซึ่งความสำเร็จนี้มาจากเรื่องใดติดตามได้จากรายงานค่ะ
อำเภอสองเป็นอำเภอหนึ่งเดียวของจังหวัดแพร่ที่ไม่มีผู้ติดเชื้อโควิด -19 ตั้งแต่ระลอกแรกจนถึงปัจจุบัน โดยเน้นการดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์ มุ่งมั่นร่วมใจต้านภัยการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยมีเป้าหมายการทำงาน คือพื้นที่อำเภอสองปลอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 โดยมีปัจจัยสำคัญประกอบด้วย คนอำเภอสองทุกคนต้องตื่นตัวและร่วมมือการปฏิบัติตามมาตรการกระทรวงสาธารณสุขอย่างเข้มข้น โดยใช้กลยุทธ์ร่วมกันคิดร่วมกันปฏิบัติตามกฎกติกาของชุมชน ด้านนายกิติพัฒน์กะวัง นายอำเภอสองได้กล่าวถึงปัจจัยสู่ความสำเร็จนำไปสู่อำเภอปลอดเชื้อโรคโควิด -19 ไว้ว่า
ประเด็นสำคัญคือในเรื่องของการเฝ้าระวังตนเองของพี่น้องนะครับในพื้นที่ซึ่งพี่น้องประชาชนคนอำเภอสองนั้นตื่นตัวนะครับและก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการเฝ้าระวังป้องกันตนเองโดยเฉพาะยิ่งเรื่องมาตรการการสวมใส่หน้ากากอนามัยการเว้นระยะห่างการพยายามที่จะงดหรือเลื่อนกิจกรรมอะไรต่างๆที่มีการรวมคนไว้ก่อนในช่วงนี้นะครับแล้วก็ประเด็นที่มีความสำคัญอีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องของมาตรการชุมชนนะครับที่แต่ละพื้นที่ตำบลหมู่บ้านซึ่งได้ร่วมทีมกันไม่ว่าจะเป็นทางรพสตอสมผู้นำท้องถิ่นท้องที่นะครับทีมสปก.ในระดับตำบลหมู่บ้านได้มีการร่วมไม้ร่วมมือกันเฝ้าระวังชุมชนตำบลหมู่บ้านอย่างเข้มแข็งนะครับ
ด้านนายสมหวังพ่วงบางโพผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ได้กล่าวว่าอำเภอสองเป็นอำเภอตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จจากการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างไรก็ตามจังหวัดแพร่ยังคงเดินหน้ารณรงค์ฉีดวัคซีนโดยใช้กลยุทธ์ 3 ช เพื่อให้ประชาชนไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ให้ได้ 70% ของประชากรจังหวัดแพร่
นะครับ เจ้าที่ก็จะมีมาตรการ3อย่างเขาเรียกว่า3ช ชแรกก็คือชี้แจงทำความเข้าใจให้เห็นถึงคุณประโยชน์ของวัคซีน ในการฉีดป้องกันโรคโควิดนะครับชที่2ก็คือชักชวนนะครับพี่น้องประชาชนหลังจากชี้แจงแล้ว เห็นพ้องต้องกันเห็นดีเห็นงามด้วยก็จะชักชวนให้มาฉีดวัคซีนด้วยกัน3ชชที่3ก็คือ ช่วยเหลือพี่น้องบางคนอาจจะอายุมากหรือไม่สะดวกในการเข้าแอปพลิเคชันที่ทางราชการออกมาก็จะอำนวยความสะดวกช่วยให้พี่น้องประชาชนเข้าถึงระบบสาธารณสุขในการได้รับวัคซีนได้ง่าย
รัติพรบุญคงประชาสัมพันธ์จังหวัดแพร่รายงาน